โอเค เออจับมือกัน เบาๆเบาๆเออระวังลื่นใช่ถูกต้อง
ไม่ได้
อันตรายใช่ เอาเบาๆมันสูงมันสูงอุ้ย
ระวังด้วยหลบหลบหลบด้วยค่ะ
อุ้ย เบาๆเบาๆ เบาๆเบาๆ เบาๆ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  เบาๆ เอ้ยอ่ะไอ้ยะ รอก่อนนี่รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวนี่ นั่งนั่งนั่ง ไหวไหมพออุ้มไหม อุ้มนะเอามา ไหว
พี่น้องถ่ายให้เปล่า
ก็จะ เดินดีๆไม่เดินหน้าขมำไปรอบมือ
ช่วย ดูดู
ดีดี no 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 ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปล่อย ไม่ถึงค่ะ
เ
ลายเส้นจากลายเส้น มาถ่ายฝั่งนี้ก็ได้นะคะ มุมบนได้หมดเลย